สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงนะคะ ต้นพืชต้นมะนาวนะคะให้มีผลดกนะคะดอกเยอะนะคะไม่หลุดร่วงง่ายนะคะคุณผู้ชม มะนาวนะคะนี่ค่ะ มีดอกเยอะมากเลยค่ะแล้วก็มีลูกเยอะนะคะ แล้วยังจะช่วยนะคะไล่มดไล่หนอนกำจัดหนอนกินใบหนอนชอนใบนะคะในต้นพืชนะคะต้นมะนาวต้นพริกต้นพืชต่างๆนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลต่างๆนะคะ ต้นพริกก็เหมือนกันนะคะติดลูกติดผลแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะแม่วีก็จะมาใช้สูตรนี้นะคะที่จะ มาบำรุงต้นพืชแล้วก็ขับไล่ศัตรูพืชนะคะเช่นหนอนเพลี้ยมดแมลงต่างๆนะคะที่มารบกวนต้นพืชนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นสูตรนี้เลยค่ะเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นอันนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะคุณผู้ชมน้ำซาวข้าวก็คือน้ำที่เราล้างข้าวนะคะก่อนที่เราจะนำข้าวไปหุงนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวจะทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงเจริญเติบโตเร็วค่ะ แล้วก็จะมีนะคะเปลือกไข่ค่ะคุณผู้ชมเปลือกไข่อันนี้แม่วีได้ ตำละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเปลือกไข่นะคะก็จะมีนะคะแคลเซียมแมกนีเซียมไนโตรเจนนะคะคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของต้นพืชนะคะบำรุงรากบำรุงดอกบำรุงผลนะคะ แล้วยังไล่มดแมลงด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมนะกระเทียมก็ทุบให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม กระเทียมนะคะก็จะไล่มดแมลงเพลี้ยนะคะศัตรูพืชนะคะที่มารบกวนต้นพืชนะคะ ต่อไปจะเป็นผงชูรสนะคะผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะจะช่วยเร่งดอกเร่งรากนะคะบำรุงผลนะคะบำรุงให้ผลดกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีนะคะอันนี้เป็นสารจับใบนะคะคุณผู้ชมน้ำยาล้างจานนะคะซึ่งจะช่วยนะคะในการ ไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะคุณผู้ชมสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยเร่งรากนะคะฟื้นฟูต้นโทรมๆให้สดชื่นนะคะ แล้วก็จะมีนะคะน้ำส้มสายชูนะคะสำหรับน้ำส้มสายชูก็จะช่วยไล่มดแมลงเพลี้ยนะคะ และสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีจะนำนะคะอันนี้เป็นเปลือกไข่ค่ะคุณผู้ชมแม่วีก็ได้นำมานะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะใส่ไปเลยนะคะใส่ในภาชนะอะไรก็ได้นะคะแล้วให้คุณผู้ชมนะคะนำนะคะน้ำส้มสายชูนะคะใส่ลงไปเลยนะคะใส่พอท่วมนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ นี่ จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมคนนะคะ คนเปลือกไข่ก่อนนะคะ คุณผู้ชมนะคะเปลือกไข่กับน้ำส้มสายชูนะคะจะทำปฏิกิริยากันนะคะ เนี่ยจะเป็นฟองแบบนี้เลยนะคะจากนั้นแม่วีจะนำนะคะ กระเทียมนะคะผสมไปด้วยนะคะ คนผสมเลยนะคะ เดี๋ยวแม่วีจะตั้งไว้สักครู่นะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำนะคะที่เราผสมไว้นะคะมาเติมในน้ำซาวข้าวนะคะคุณผู้ชมนี่ แล้วให้คุณผู้ชมนะคะเติมผงชูรสลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะนี่ ผสมไปเลยนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ1ฝานะคะ เติมน้ำยาล้างจานลงไปเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะประมาณนี้นะคะแล้วให้คุณผู้ชมคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อได้ลักษณะนี้นะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำมากรองก่อนนะคะแล้วเราจะนำนะคะไปฉีดพ่นนะคะเราไม่กรองนะคะคุณผู้ชมเศษกระเทียมเศษอะไรนะคะที่ใหญ่ๆนะคะจะไปอุดตันนะคะรูฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชม จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำมาใส่นะคะฟอกกี้เลยค่ะที่ฉีดพ่นเลยนะคะ แล้วเราจะนำไปฉีดพ่นต้นพืชนะคะไล่มดและแมลงนะคะบำรุงต้นพืชนะคะคุณผู้ชม ปิดฝาเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำนะคะไปบำรุงต้นพืชได้เลยค่ะ แม่วีก็ใช้สูตรนี้นะคะฉีดพ่นไปเลยค่ะเร่งดอกเร่งผลนะคะป้องกันดอกหลุดร่วงนะคะบำรุงให้ขั้วดอกเหนียวนะคะดอกไม่หลุดร่วงง่ายนะคะคุณผู้ชม นะคะ แล้วยังช่วยป้องกันและกำจัดหนอนนะคะเพลี้ยมดแมลงต่างๆด้วยนะคะที่มารบกวนนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่นต้นมะม่วงนะคะกำลังติดลูกนะคะ เราก็ฉีดพ่นไปเลยบำรุงให้โตเร็วนะคะ และสำหรับต้นพืชผักสวนครัวนะคะ เร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวเร่งงามนะคะนี่ค่ะฉีดพ่นไปเลยนะคะ สำหรับต้นมะนาวนะคะเมื่อเราบำรุงไปแล้วนะคะคุณผู้ชม ต้นมะนาวของเราก็จะดกแบบนี้เลยนะคะดกเต็มต้นเลยค่ะคุณผู้ชมลูกใหญ่ผลดกนะคะนี่ค่ะใช้สูตรนี้เลยนะคะ ต้นมะนาวก็จะได้ติดดอกนะคะดอกไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ ติดลูกติดผลมาเยอะๆเลยนะคะนี่ก็เต็มกระถางเลยนะคะคุณผู้ชมก็เร่งการเจริญเติบโตนะคะ นี่ค่ะ กำจัดหนอนด้วยนะคะหนอนชอนใบนะคะคุณผู้ชม แม่วีใช้สูตรนี้นะคะบำรุงอาทิตย์ละ1ครั้งเลยนะคะเพื่อบำรุงให้ต้นมะนาวนะคะมีลูกโตๆนะคะติดดอกออกผลมาเยอะๆเลยนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ